ด้วยสวนกับกัปตันตรงกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนสยาม น้องที่มานั่งข้างหลังน้องที่มาข้างหลังบอกพี่คิมเมินกัปตันมากไม่สนใจกัปตันไม่เห็น น้องนั่งเลยฟังบอกว่ากัปตันเนี่ยตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ก็ตั้งแต่ขึ้นบันไดเลื่อนกัปตันยืนมองหน้าเงี้ย จนสวนเท่ากันจนน้องข้างๆต้องสะกิดพี่คิมพี่คิมกัปตันมาเอ้าเอ้ากัปตันไปไหนกลับแล้วพี่ ยิ้มให้กันสองทีแล้วจากกันไป คนผ่านไปผ่านมาคงคิดว่าผมแม่งโคตรหยิ่งเลยแม่งเอ้ยเขาระดับนายเอกมึงเป็นนักแสดงสมทบมึงไปเมินเขาได้ไงก็ไม่เห็นไหมวะพี่ ผมเหม่อลอยอยู่ผมไม่เห็นคือไม่เห็นดิผมเคยเห็นใครที่ไหนเราจะไม่ตั้งใจมองจริงอะ เหม่อขี้เหม่อหลงหลงลืมลืม วันนี้คนเจอผมอยู่พารากอนหลายคนเหมือนกันนะ แบบว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่ตามมาจากมวยนะ เจอแปลกว่ะ มองเว้ยมองเว้ยแต่ไม่เข้ามาถ่ายรูปเว้ยไม่เข้ามาทักทายเว้ย ผมก็จะวิ่งเข้าไปหาเขาหายแป๊บเดียวปรากฏวิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ยังสงสัยว่าเฮ้ยเราเป็นคนเป็นคนที่ เป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นคนที่คนเขากลัวเราหรือไงยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้ โอ้วันนี้ใส่รองเท้าแตะเดินหยามเนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อกางเกงก็แต่งตัวเงี้ยกางเกงขาสั้นเสื้ออย่างเงี้ยนะแล้วเดินสยาม ตลกมาก ที่มีคนทักว่าเป็นเอ็กโซในขณะที่ใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นเสื้อยืดโง่ๆหนึ่งตัว ไม่เข้าใจ ทำไมทักเป็นเอ็กโซ เอ็กโซหรือว่าเอ็กโซไซตี้